สวัสดีครับ ผมเบส จาก Point Harley-Davidson of ขอนแก่นครับ วันนี้ผมมาทำวิดีโอ present รถ Lowrider ปี 2020 นะครับ โดยรถจะมี body เป็นสีขาวนะครับ มีโลโก้สีน้ำเงินกับสีแดงตัดกันเหมือนตัวครบรอบ 35 ปีนะครับของเขา เครื่องยนต์เป็นโครเมียม ท่อเป็นโครเมียมนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ออกแบบมาให้คนที่ชอบอะไรเงาๆนะฮะ ส่วนไฟหน้าจะเป็นไฟหน้า LED นะครับ ส่องสว่างในตอนคืนได้ดีเยี่ยมมากครับ โอเค ผมจะลองเปิดให้ดูนะครับว่าไฟจะสว่างประมาณไหน นี่ จัดว่าสวยมากๆครับ ไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเลยฮะ รถคันนี้ซื้อไปจัดท่อกองกล่องเท่านั้นครับ ชั่วโมงนี้ lowrider เท่านั้นผมบอกเลย มาดูล้อหน้ากันบ้างครับ ล้อหน้าขนาด 19 นิ้วสไตล์เรโทรนะฮะ ล้อหลังก็เป็นลายเดียวกันครับผม นี่เดี๋ยวผมลองให้ดูข้างๆนะครับ เครื่องยนต์เป็นโครเมียม ตัดกับสีขาวถือว่าคลาสสิกมากๆ ตัวเบาะนะครับจะมีเบาะคนนั่งและเบาะคนซ้อนมาให้เลย ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเหมือนรุ่น Street Bob นะครับ แล้วก็ยังมีพักเท้ามาให้ด้วย ชุดนี้ถ้าซื้อเพิ่มมีหมื่นนิดๆนะครับ ถือว่าจะประหยัดงบลงไปได้เยอะทีเดียวครับผม โอเค ต่อมาดูที่ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายนี้เป็นไฟท้ายทรงคลาสสิกนะครับ ไฟเบรกแล้วก็ไฟท้ายจะอยู่ด้วยกัน ไฟเลี้ยวจะเป็นไฟหลอดไฟปกตินะฮะ ถ้าใครที่อยากเปลี่ยนไฟเลี้ยวเป็นไฟ smoke ก็สามารถเปลี่ยนเลนได้เลย ง่ายครับผม ไม่เหมือนตัวรุ่นที่เป็น LED เนาะ ต้องเปลี่ยนทั้งชุดเลย โอเค ดูท่ออีกรอบนะฮะ ท่อโครเมียมงเงานะฮะ สีน้ำยาขัดเนี่ย โอ้โห แสบตานะครับ สะท้อนพระอาทิตย์นี่เด่นสุดๆครับ บอกเลย ทางด้านเรือนไมล์นี่ก็ไม่แพ้กันฮะ เรือนไมล์มี 2 ช่องนะครับ ช่องแรกเป็นช่องวัดรอบนะครับผม ช่องข้างบนจะเป็นบอกความเร็วนะฮะ แล้วก็จะมีเลขไมล์เป็นดิจิตอลนะครับ ทันสมัยรวมแล้ว คนพูดเองก็อยากได้นะฮะนี่ โอเค ฝาถังน้ำมันนะครับ เปิดออกได้เลย ถ้าใครอยากได้ฝาถังที่มีตัวล็อกผมมีขายครับผม โอเคครับผม